มิเกล อาร์เตต้า อัปเดตความพร้อมของทิมเบอร์ลุ้นมีชื่อดวลสเปอร์ในวันอาทิตย์นี้ มิเกล อาร์เตต้านะครับผมผู้จัดการทีมอาร์เซนอลนะครับได้ออกมาอัปเดตความพร้อมของยูเรนทิมเบอร์นะครับหลังเจ้าตัวลงซ้อมกับทีมแบบเต็มรูปแบบเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับโดยทัพไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับผมมีคิวลงทำศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์กับสโมสรท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับในคืนวันอาทิตย์นี้นะครับผมซึ่งระหว่างการสัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับกุนซือชาวสเปนนะครับก็ได้ออกมาอัปเดตความพร้อมของแนวรับชาวเนเธอร์แลนด์นะครับที่เพิ่งจะเคาะสนิมกับทีม U21 ของอาร์เซนอลนะครับไปเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับและเจ้าตัวนั้นยังสามารถทำประตูได้เกมเกมนั้นอีกด้วยนะครับผมถือว่าฝีเท้าเนี่ยก็ยังคงที่เหมือนเดิมนะครับหลังเจ้าตัวนะครับผมพักรักษาอาการบาดเจ็บมาตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลเลยนะครับผมถือว่าโชคร้ายจริงๆนะครับสำหรับฤดูกาลแรกของยูเรนทิมเบอร์กับอาร์เซนอลนะครับผมโดยมิเกล อาร์เตต้านะครับนายใหญ่ชาวสเปนก็ได้กล่าวว่าเราต้องตัดสินใจในวันพรุ่งนี้หลังการฝึกซ้อม แต่ตัวเขานั้นใกล้เคียงมากแล้วกับการกลับมาลงสนาม ผมไม่รู้ว่ามันจะเร็วเกินไปไหมในครั้งนี้ แต่เขานั้นใกล้เคียงมากแล้วจริงๆก็นี่แหละครับผมมิเกล อาร์เตต้านะครับก็ได้พูดถึงเจ้ายูเรนทิมเบอร์นะครับก็แฟนๆอาร์เซนอลก็คงคิดถึงพอสมควรแล้วครับผมโอ้โหลงเล่นได้กับแป๊บเดียวนะครับก็ดันมาเจ็บยาวเกือบทั้งฤดูกาลเลยนะครับผมกลับมาได้ในช่วงที่อาร์เซนอลลุ้นแชมป์แบบเต็มระบบนี่ก็ถือว่าโชคดีของอาร์เซนอลจริงๆนะครับที่มีตัวเลือกเพิ่มมากขึ้นอีกหนึ่งคนนะครับผมเมื่อฟังคำกล่าวของเฮดโค้ชผู้มาเยือนอย่างมิเกล อาร์เตต้าไปแล้วนะครับผมก็มาฟังคำกล่าวของกุนซือของท็อตแนมฮอสเปอร์บ้างแล้วครับผมทีมเจ้าบ้านที่จะเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนของคู่รักคู่แค้นตลอดกาลอย่างอาร์เซนอลนะครับอย่างบอสเตโกลกูนะครับผมโดยเจ้าตัวนะครับผมก็ได้ตั้งเป้าจะพาทีมหยุดความร้อนแรงของอาร์เซนอลให้ได้แหละครับเพราะเข้าใจความต้องการของแฟนบอลท็อตแนมฮอสเปอร์เป็นอย่างดีนะครับโอ้โหเอาละสิครับไม่ใช่งานง่ายของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลซะแล้วสิครับผมซึ่งกุนซือชาวออสเตรเลียนะครับผมก็ได้ยอมรับว่าภารกิจขัดขวางคู่ต่อสู้ร่วมเมืองไม่ให้คว้าแชมป์ลีกเนี่ยคืองานที่สำคัญเอามากๆเลยนะครับผมโดยเจ้าตัวนะครับก็ได้กล่าวว่าเราเข้าใจถึงความสำคัญกับการได้เล่นในบ้านในเกมนี้ เพื่อไม่ปล่อยให้คู่แข่งคนสำคัญของเรานั้น มาเอาชนะในเกมดาร์บี้แมตช์สุดจะยิ่งใหญ่ไปได้ ตัวผมนั้นเข้าใจถึงผลที่จะตามมาในเกมนี้ ผมเข้าใจความรู้สึกของแฟนบอลเราว่าเกมนี้มันสำคัญแค่ไหน และผมนั้นจะไม่ปล่อยให้อาร์เซนอลนั้นคว้าชัยไปครองในเกมนี้ให้ได้กันนี่แหละครับผมคือคำกล่าวของเดอะไจแอนท์นะครับอังเก้บอสเตโกลกูนะครับกุนซือของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับที่ได้พูดถึงการจะพยายามขัดขวางอาร์เซนอลไม่ให้ไปถึงเป้าหมายในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับก็น่าจะเป็นศึกดาร์บี้แมตช์ที่โคตรมันโคตรเดือดพอสมควรละครับผมสำหรับเกมเกมนี้นะครับก็มารอลุ้นกันนะครับว่าฝั่งไหนจะสามารถคว้าชัยมาครอบครองหรือว่าจะจบลงที่ผลเสมอแบบเอกฉันท์นะครับเอาละครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรายงานข่าวสารประจำวัน ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับขอบคุณมากๆจากหัวใจเลยนะครับผม